อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็มาคุยกันเป็น อี พี ที่สามแล้ว วันนี้จะมาคุยเรื่องราคาน้องหมาของฟาร์มอ่าแลบโยว่ามีราคาเท่าไหร่บ้าง คือณปัจจุบันเนี้ยเรา เราจะขายราคาน้องหมา ในทุกๆสีเนี่ย เรทจะอยู่ที่ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ประมาณเนี้ย อ่า ก็คือ ถามว่าทำไมจะต้องราคานี้ ก็ต้อง อ่า เขาเรียกว่าเท้าความไปถึงอดีต แรกๆ ช่วงแรกๆก่อนว่า ช่วงแรกๆเนี่ย มันไม่มีต้นทุนอะไร เราเลี้ยงตามมีตามเกิด เพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่มีความรู้อะไร เลี้ยงตามมีตามเกิด ต้นทุนน้อยมาก แม่เลี้ยงหมาเอง เอ่อ พอหย่านมเราก็หาอาหารเม็ด เกรดทั่วๆไปให้เขากิน ลูกหมาที่ได้ออกมาก็ตามสภาพ ราคาก็ขายประมาณหลักพัน แต่พอทำออกมาแล้วเนี่ย <coughs> ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยมันก็ เอ่อ อย่างที่บอกว่าคลิปคราวที่แล้วก็คือ พอมันโตขึ้นแล้วเฮ้ยทำไมมัน มัน มันไม่สวยอะ มันไม่สวยถูก ถูกใจเราก็ต้องไปหาข้อมูลว่าจะทำไงให้หมาสวย ทีนี้เนี่ยพอไปหาข้อมูลแล้วเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่าเราจำเป็นที่จะต้องลงทุนให้มันเยอะขึ้นในเรื่องของ หนึ่ง สายพันธุ์ สายพันธุ์พ่อแม่ต้องดีสวย จ่ายลูกออกมาในคอกนึงเนี่ย เลือดมันต้องนิ่ง สอง อาหารการกิน ไปกินอาหารเกรดตลาดล่างมันไม่ได้ หมามันจะไม่ออกฟอร์ม เพราะฉะนั้นเนี่ย เกรดที่เขากินคือเกรดพรีเมียม แล้วไหนยังจะ อ่า ของเสริมอื่นๆอีก ที่จะต้องเสริมเพื่อให้น้องหมามีความสมบูรณ์เต็มที่ แล้วก็ สาม ในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ ซึ่งเราปล่อยปละละเลยไม่ได้ ให้แม่เขาเลี้ยงเองไม่ได้ มันเกิดการสูญเสีย อ่า นอนทับลูกมั่ง อ่า สำลักน้ำนม อ่า เป็นเต้านมอักเสบ พวกเนี้ย เหล่าเนี้ยมันสูญเสียหมดเลย ซึ่งมันทำให้เรา เสียหายโดยที่ไม่สมควรจะต้องเสียหาย เพราะฉะนั้นตรงนี้มันต้องมีการดูแลเอาใจใส่ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่ผมบอก สาม ข้อในเรื่องของสายเลือดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อาหารการกิน แล้วก็ เอ่อ การดูแลเอาใจใส่ มันต่างจากช่วงแรก ช่วงแรกๆที่เราทำมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้นทุนตรงเนี้ยมันสูงขึ้นเป็นเท่าๆตัว ช่วงนั้นเนี่ยมัน เอ่อ เราขายหมาอยู่ที่หลักพัน เราก็หลังจากที่เรา เรารู้จุดมุ่งหมายของเราแล้วเนี่ย แล้วเราก็ได้พยายามที่จะพัฒนาขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนมันไม่ได้ก้าวกระโดดนะ แต่มันจะค่อยๆขึ้น ผมขายราคาหมาหลักพัน แล้วก็ไปหลักพันปลายๆ แล้วก็กระเถิบเป็นหมื่นต้นๆ หมื่นกลางๆ หมื่นปลายๆ จนมาจบที่อยู่ประมาณเนี้ย สองหมื่นถึงสามหมื่นเนี่ย ซึ่งผม ผมรู้สึกว่าราคาเนี้ย มันเป็นราคาที่ เอ่อ ผมอยู่ได้ ลูกค้าซื้อได้ ถ้าไปถามว่า <coughs> เจ้านู้นถูกกว่า เจ้านี้ถูกกว่า ผมก็ต้องบอกว่าต้นทุนของแต่ละแต่ละ breeder แต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน ผมบอกเลย ไม่เท่ากัน ยังไงก็ไม่เท่ากัน เพราะมันเลี้ยงไม่เหมือนกัน บางคนดูแลมาก บางคนดูแลน้อย บางคนมีลูกจ้างดู อันนี้มันก็เยอะ ซึ่งตรงเนี้ยผมบอกเลยว่า ต้นทุนของผมอะผมรู้ แต่ต้นทุนของคนอื่นเนี่ย ผมไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไปวิจารณ์เขาไม่ได้ ผมได้แต่ ประเมินเอาว่า <coughs> สภาพหมาแบบนี้ การเลี้ยงดูเป็นยังไง เขาน่าจะให้กินอะไร หมาแบบนี้ สวยขนาดนี้ เขามีค่าใช้จ่ายอะไรยังไง ตรงเนี้ย ราคาน้องหมามันเป็นเกณฑ์โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว ถ้าคุณจะเอาหมาแบบราคาแบบ หมาวัดนะ ผมยกตัวอย่างนะ เกรดหมาวัดอย่างเงี้ย ไปตั้งราคาแบบหมาเกรดประกวด ผมบอกเลยมันมันไม่ได้อะ ธรรมชาติมันกำหนดมาอยู่แล้ว แต่บางทีเนี่ยคุณลูกค้าไม่เข้าใจตรงนี้ พอไม่เข้าใจก็จะมีคำพูดบางอย่างที่พูดออกมาว่า เอ้ยทำไมแพงจัง ที่นู่นถูกกว่า ขายหมาสร้างบ้านเหรอ ซึ่งผมต้องต้องเรียนอย่างนี้นะว่า ต้นทุนของแต่ละคนไม่เท่ากัน ถ้าเราไม่รู้ต้นทุนเขาเนี่ย เราก็อย่าเพิ่งไป ไปไปพูดแบบนั้น ซึ่งบางทีเนี่ยมันทำร้ายจิตใจคนทำ ผมคนนึงแหละที่พยายามทำน้องหมาออกมาให้สวยๆ ในราคาที่แบบว่า สามารถจับต้องได้ สามารถจับต้องได้ อย่าบอกว่าหมาผมราคาสูง ถ้ายังไม่รู้ว่าราคาในตลาดมันมีแบบไหนบ้าง สูงกว่าผมมีเยอะ หลายฟาร์มที่ราคาสูงกว่าผมมีเยอะ แต่คุณภาพหมาต้องบอกงี้ ของเขาของผม มันมันไม่ต่าง ถามว่ามันมันไม่ต่างยังไง เดี๋ยวค่อยคุยกันคลิปหน้า อ่ะคลิปเนี้ย อ่ะ อี พี นี้คุยกันเรื่องราคาของของฟาร์มแลบโยก่อน ว่าทำไมมันถึงเป็นราคาแบบนี้ เพราะว่ามันมีต้นทุน ต้นทุนอะไรบ้าง อย่างก็อย่างที่บอกไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากให้คุณลูกค้าหรือไม่ก็ท่านที่เข้ามาชมเนี่ยนะ ทำความเข้าใจก่อนว่า ลูกหมาเนี่ย มันมีราคาที่ต่างกันเพราะต้นทุนเป็นตัวกำหนด สอง มีเรื่องของความสวยความงาม เป็นตัวกำหนดอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งในแต่ละข้อเนี่ย อย่างของผมเนี่ยขายราคาเท่ากันทุกตัว แต่ก็จะมีต่างกันนิดหน่อย อันตัวนี้ อันนี้ตัวนี้ตัวท็อปนะ ผมก็จะบอกลูกค้า แต่บางทีตัวท็อปที่อย่างที่ผมบอกเนี่ย ลูกค้าไม่ถูกใจก็มี ลูกค้าไปชอบอีกตัวก็มี ก็ ก็แล้วแต่ ผมไม่เคยบังคับลูกค้า แต่ก็จะพยายามแนะนำให้ ให้ได้มากที่สุด ชี้ให้เห็นข้อดี ข้อด้อย บางทีเนี่ยลูกค้าคิดมาแค่สิบ แต่ผมคิดในฐานะที่เป็นลูกค้าได้ยี่สิบ ผมก็จะบอกส่วนที่ลูกค้าคิดไม่ได้ว่า ลูกค้ามันมีตรงนี้นะ ซึ่งบางทีลูกค้าเนี่ยคิดไม่ถึง ผมก็จะพยายามบอกให้ได้มากที่สุด เออ เพราะนั้นเนี่ย ในเรื่องราคาเนี่ย ผมก็จะอยู่ประมาณเนี้ย ผม ผมว่ามัน มันพอแล้วแหละ สองหมื่นถึงสามหมื่นเนี่ย แต่ที่อื่นเนี่ยผมบอกเลยนะ เอ่อ ราคาสูงกว่าผมเนี่ยมีเยอะนะ ราคาถูกกว่าผมก็มีเยอะ ผมเนี่ยอยู่แบบกลางๆ แต่บางทีเนี่ย เอ่อ คุณลูกค้ายังไม่ได้ศึกษาในตรงนี้ ยังไม่ได้ไปเจอ ไปเจอฟาร์มที่แบบว่าเขาขายราคาสูงกว่าผม ซึ่งถูกกว่าผมเยอะ เยอะมาก ลอง ลอง ถ้าไม่เชื่อผมนะ <laughs> ลอง ลองเสิร์ชใน Google แล้วคุณโทรไปถามกันดูก็ได้ ว่าเขาคิดราคาหมาคุณเท่าไหร่ มีหลายฟาร์ม ทั่วประเทศไทยมีฟาร์มสุนัขเยอะมาก มีหลายเกรด มี หลายคุณภาพให้เลือก ก็ราคาก็ว่ากันไป แต่ของผมเนี่ย ผมพยายาม พยายามตีกรอบให้ได้ราคาประมาณนี้ อ่า แล้วถามว่า แล้วที่ฟาร์มไม่มีราคาถูกกว่านี้เหรอ อ่า ถูกกว่า สองหมื่นถึงสามหมื่น เนี่ยบอกมี มีเหมือนกัน ก็คือจะเป็นพวก อ่า น้องหมาที่หลุดจอง ก็คือน้องหมา อ่า ที่ลูกค้าจองไว้แล้วเขาเกิด เกิดอุบัติเหตุอะไรพวกเนี้ย เราก็จะหักตรงส่วนจองตรงนั้นในราคาน้องหมาไป อย่างสมมติว่าตัวนี้จองไว้ สองพัน จากราคาเต็ม สองหมื่น อ่า เขาแคนเซิลก็โอเค ส่วนคนใหม่ที่มาแล้วเกิดถูกใจตัวที่เขาหลุดจองเนี่ย คุณก็ได้ราคา หมื่นแปดพัน ไป ผมไม่ได้ขาย สองหมื่น เต็มนะ ก็ถือว่าผลประโยชน์ได้กับลูกค้า ผมก็ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ก็รู้สึกว่า เออ ก็พอแล้วแหละ แค่เนี้ยพอ พอแล้ว ไม่ ไม่ คือเอาเยอะกว่านี้ไปเนี่ย มันก็ไม่ใช่จุดประสงค์ของผมที่ผมตั้งใจไว้ คือผมตั้งใจทำ ทำหมาให้มันสวยๆออกมาให้ลูกค้า สามารถจับต้องได้ในราคาที่ผมก็อยู่ได้ แค่นั้นเอง เออ เพราะฉะนั้น อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับ นะ ขอบคุณที่รับชมนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ